จุดอ่อนของผลตอบแทนทบต้นที่ควรรู้ก่อนจะเสียเงินฟรี ก็ต้องยอมรับครับว่าผลตอบแทนทบต้นเนี่ยนะฮะมันสามารถทำให้เงินของคุณเนี่ยเติบโตได้แบบก้าวกระโดดเลยเนาะแต่แน่นอนครับว่าโลกใบนี้ไม่มีอะไรให้คุณมาแบบฟรีๆครับดังนั้นเมื่อคุณต้องการผลตอบแทนต้องการดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยสิ่งที่แลกมาก็คือในเรื่องของความเสี่ยงนะครับข้อที่หนึ่งเลยนะครับคือผลตอบแทนเนี่ยคุณจะไม่ได้ผลตอบแทนดีๆในทุกๆ ปีและตลอดไปนะครับผลตอบแทนที่เราพูดๆกันเนาะว่าเราอยากได้ผลตอบแทน สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยผลตอบแทนตรงนี้สิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการผลตอบแทนโดยเฉลี่ย ซึ่งนั่นหมายความว่าปีนี้มันอาจจะดีมากๆ แต่ปีหน้ามันอาจจะแย่สับขึ้นขึ้นลงไปแบบนี้นะฮะถ้ามันโดยเฉลี่ยแล้วมันยังอยู่ในเกณฑ์ที่เราอยากได้อยู่นะครับก็ถือว่าแบบนี้โอเคนะฮะแต่ว่ามันจะไม่ได้ให้ผลตอบแทนคุณดีไปเสมอเนาะนะครับข้อที่สองครับผมผลตอบแทนคาดหวังที่คุณคาดเอาไว้มันอาจจะต่ำมากกว่าที่คุณคิดถ้าคุณถือสินทรัพย์นั้น แล้วมันไม่มีรายได้เข้ามาเลยนะฮะสมมุติว่าคุณถือหุ้นนะครับอยู่หนึ่งตัวเนาะนะครับแล้วหุ้นตัวนั้นไม่มีการจ่ายปันผลคุณเลยนะฮะคุณอาจจะได้กำไรปีนี้ปีหน้ามันอาจจะขาดทุนขึ้นขึ้นลงลงไปแบบเนี้ยนะครับยิ่งคุณยืนระยะมากเท่าไหร่และไม่มีการซื้อขายเปลี่ยนมือหรือสินทรัพย์นั้นไม่ generate รายได้มาให้คุณเลยเนี่ยอัตราผลตอบแทนคาดหวังของคุณก็จะยิ่งต่ำลงไปด้วยเมื่อระยะเวลาผ่านไปนานมากขึ้น และข้อที่สามครับผลตอบแทนคาดหวังที่เราอยากได้เนี่ยมันจะแลกมาด้วยของระยะเวลาด้วยเพราะยิ่งคุณมีระยะเวลาเท่าไหร่เนี่ยดอกเบี้ยทบต้นก็จะยิ่งทำงานได้ดีเพิ่มมากขึ้นและที่สำคัญมันจะทนความผันผวนได้เพิ่มมากขึ้น ซึ่งนี่เป็นสามประเด็นครับที่เป็นจุดอ่อนของดอกเบี้ยทบต้นที่คุณควรระวังก่อนที่จะเสียเงินฟรีครับ